วัสดีค่ะเพื่อนๆ อีสานวิถีอีสานบ้านยายปริก โอ้เสียงรถ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวิถีอีสานบ้านยายปริกจะพามาชม มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ เสียบเสียบยอดพี่น้อง ดูดูเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาเป็นลูกเขาเป็นลูกสองปีแล้วปีอันนี้ปีที่สองแล้วทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวกลับกล้องนะคะ วิถีอีสานลีธนพร ธนพรศรีหาราช พี่น้องจ๋า น้ำดอกไม้เสียบยอดค่ะทุกคน นี่พามาดูตรงเสียบนะ เสียบยอด นี่นี่ตรงเสียบยอดพี่น้องเนี่ยเขาสมานกันแล้ว เนี่ย ตรงเนี้ยเขาสมานกันแล้วนะ เนี่ยสมานกันแล้วจ้า นี่แหละยายปิกเสียบยอด ได้เป็นน้ำดอกไม้เนี่ยปีที่สองที่ได้ลูก แต่ปีที่แล้วลูกบ่ใหญ่ปานนี้พี่น้อง ลูกบ่สวย ได้ลูกได้ลูกไม่กี่ลูกได้ปีที่แล้วเดี๋ยวอย่างนี้ต้องหาอะไรมาห่อแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะมีแมลงวันมาเจาะ ไม่ได้แล้วนี่ ต้องหาอะไรมาห่อแล้ว โอ้มี ปีนี้ดกอยู่เด้อ โอ้อยู่ในโอ้โอ้ อยู่ในสวนหลังบ้านพี่น้อง ข่อยคือบ่เห็นอันนี้พี่น้องละโอ้ก็ขึ้นมายาวแท้ โอ้บ่ได้มาเมืองหมองนี้โดนแล้วมึงนะ <laughs> ใบ ใบไอ้นี่ไอ้คะน้าเม็กซิโกพี่น้องเด้อ ดู น้าเม็กซิโกพี่น้องละ บ้ามึงยอดของเขาโอ้นี่ละหนึ่งปลาแซ่บหลาย ป้าดยอดอวบใหญ่เนี่ยก้านก้านเขาเนี่ยไปลอกเปลือกออกแล้วก็ ไปผัดผัดน้ำมันแซ่บพี่น้อง ไม่ก็ ลวกก็ได้เนาะดูโอ้ยอดใหญ่ๆโอ้ย แล้วปีบ่ได้มาเมืองทางนี่ละบ่ฮู้มาโอ้มะม่วงดกอยู่เด้อปีนี้ อืม เดี๋ยวต้องเอาต้นกล้วยออกดูเขา เขาเขาเขาหงำกัน <laughs> เขาเอิ้นหงำบ้านข่อย บ้านข่อยเอิ้นหงำนะพี่น้องบ้านเจ้าเอิ้นหยัง เขาเขาเบียดกันไหม เนี่ยเขาจะเบียดมะม่วงเราไหม เห็นไหม โอ้มะม่วงมะม่วงเสียบยอดได้ผลดีมากนะทุกคนนะ เนี่ย เนี่ยตรงตรงที่เสียบของเขาเนี่ยเห็นไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ อืมตรงที่เสียบยอดของเขาเนี่ยเป็นรอยไอ้นี่อยู่เห็นไหมสมานกันเยี่ยมมากเลย อังนี่คือกัน เห็นไหม อืม อันนี้ก็เสียบนะทุกคน อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็นที่เสียบยอดไหม กิ่งนี้จะเป็นกิ่งนี้ออกไป พอมากิ่งนี้เนี่ยก็เป็นของเขาเด้ ก็เป็น ก็เป็นต้นเก่าแต่ยายปิกมาเสียบตรงนี้เห็นไหมเนี่ยยังมีรอยดำๆอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยแต่สรุปแล้วต้นนี้เสียบไปสามกิ่งสามยอดนี่ สามยอดพี่น้อง <laughs> แต่อันนี้มาเสียบที่หลังเอามาเสียบที่หลังเขาก็เลย แต่เขาก็มีลูกแล้วเห็นไหมนี่แหละก็กิ่งนี้แหละมีลูก เห็นไหม เนี่ยกิ่งกิ่งเล็กๆด้วยนี่ กิ่งกิ่งข้างล่างนั่นเนี่ยนะกิ่งเล็กๆลงมาเนี่ยมีลูก มีลูกแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่นี่ อืมเขาก็ เขาก็ได้ตามกิ่งของเขาเนาะ กิ่งเล็กกับลูกก็เล็ก <laughs> นะ ให้ดูข้างบนอืม ดกอยู่ได้จ้าปีนี้โอ้ยรังนกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะเนี่ยทุกคน ดูต้นเขาสูงแล้วนะ ต้องต้องได้ห่อนะไม่ได้ห่อก็ไม่ไม่ได้กินนะทุกคนเนี่ยดูนี่เขาเนี่ย ช่วงนั้นเขาบ่ได้น้ำพี่น้องละเนี่ย นี่เขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะติดเฉพาะ ที่เราฉีด ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะทุกคน ขั้วเขาจะแน่นมากเขาจะเขาจะจับดี อืมอันนี้เขาสร้างไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวต้อง โอ้ยคะน้าเม็กซิโกหรือใบชูรสเนี่ย เขา ได้ปิกปลูกแบบนี้แหละพี่น้องปลูกผสมผสาน อันไหนที่ ปลูกใกล้ๆกันนะมะปลูกปลูกให้กินให้ได้น้ำน้ำกันจ้ะพี่น้อง นี่นะนะทุกคน นี่แหละค่ะ เอามาให้ชมเพื่อนๆสำหรับว่า กิ่งเสียบยอดเด้อได้ผลดีมาก ดูลูกดกดูเห็นไหมดูข้างบน แฮปปี้มากจ้ะเวลาเขาปลูกอย่างเราเขาเห็นผลผลิตของเขาพี่น้องมันธรรมดาเลยมันภูมิใจ <laughs> มีความสุข happy happy นี่นะคะ นี่แหละใคร ใครที่มีอันพื้นที่ปลูกแล้วแล้วเขาเพาะชำไอ้ ต้นเมล็ดของอย่างอื่นไว้เมล็ดมะม่วงอย่างอื่นไว้ไหม แล้ว แล้วเราก็เอายอดดีๆไปเสียบเด้อพี่น้องแล้วต้นนั้นเราจะเสียบแบบแบบไหนก็ได้แบบหลายสายพันธุ์ก็ได้ เราจะได้มี สมมติว่ามีสามกิ่งแล้วก็เสียบสามสายพันธุ์ก็ได้เลยพี่น้องเยี่ยม สุดยอดไปเลยจ้าคลิปนี้กันแค่นี้นะคะยาวแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปนี้ถ้าเห็นดีมีประโยชน์ก็ ฝากแชร์ ฝากไอ้นี่เพื่อนๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข แฮปปี้คือกันเด้อพี่น้อง สุขีสุขขังตังเต็มเป่าเด้อพี่น้องจ้า <laughs> อุ้ยเยี่ยมมาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> นะอุ้ยดกคัก <laughs>